มาดูซิอ่าอันนี้ได้ตัวอะไร ว้าว ครบทุกอู้ Five of a Kind super win ทุกคนได้เท่าไหร่อ่ะ ฮะ ฮะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า bkk นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Master HaHa เนาะค่าย Playstar บนเว็บไซต์ Lsm เก้าเก้า bkk นะคะ ฝากเข้ามา หนึ่งพัน บาทเนาะ ปรับ bet ก่อน อ่ะ เริ่มต้นที่ bet สามสิบ เลยแล้วกันนะคะ ไปจ้ะ มาดูซิว่าเราจะได้เข้า free spin กันไหมคะได้เข้าโบนัสหรือเปล่า ถ้าหมาชิบะตัวนี้นะคะลงมาสามช่อง หนึ่งช่อง หนึ่งช่อง สอง ช่อง สามเนี่ยจะได้เข้า free spin นะคะ มาหรือเปล่าคะตัวเดียว ไม่มา อันนี้ก็ขาดตัวเดียว อันนี้ได้ร้อยหนึ่งเนี่ยเนื้อไอ้หมูได้สี่สิบอ่ะ หมาลงแล้วค่ะ โอ้โห ได้เข้า free spin นะคะ เจ็ด free spin ไปจ้ะ มาดูซิ อ่า อันนี้ได้ตัวอะไร ว้าว ครบทุกอู้ Five of a Kind super win ทุกคนได้เท่าไหร่อ่ะ ฮะ ฮะ ห้าพันเจ็ด ห้าพันเจ็ด อะไรคือห้าพันเจ็ด ไอตัวซาลาเปาอ่ะ ลงมาครบทุกช่องทุกคน ห้าพันเจ็ด โอ้ my god ห้าพันเจ็ด อืม อ่ะ หอมครบทุกช่องนะคะ Five of a Kind บวกมาอีกสามร้อยยี่สิบ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะ โอ้โหอันนี้มีครบทุกช่อง อันนี้บวกอีกร้อยยี่สิบ มาอีกไหมมาอีกไหมโอ้ยนึกว่าจะมาอีก เหลืออีกรอบสุดท้าย ซาลาเปามาอีกแล้ว รอบสุดท้ายจ้ะ โอ้โห เข้า free spin รอบเดียว หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ทุกคน super win ไปจ้ะ คุ้มค่ามากๆ วันนี้ก็ต้องพอเท่านี้นะคะ พกมา ฝากเข้ามา หนึ่งพัน บาท บวกมา หกพันแปดร้อย กำไร ห้าพันแปดร้อย ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ Master HaHa ค่าย Playstar สำหรับใครยังไม่มี user ไปเล่นเกมก็ add ไลน์ได้นะคะ ไลน์ แอท เก้าเก้า bkk เนาะ เดี๋ยวเราวางลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ คลิกเข้าไปได้เลย สมัครสมาชิกวันนี้นะคะ ฝากเครดิตเข้ามาด้วยรับโบนัสทันทีมากสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์ได้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง เก้าเก้า bkk ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ